สวัสดีครับผม วันนี้มาลุยกับ JCB อีกแล้วนะครับผม ให้ชอบผมผมเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับผมตัวนี้ นี่โอ้ดูแล้วโอ้โห ยกได้ไหมครับยกได้โอ้โห ยกได้ไหมครับยกได้ไหมครับ <laughs> JCB แปดศูนย์สามห้า ZTS นะครับผม ของตะแก่พีครับ นี่ลูกชายนั่งดูพ่อทำงานอยู่ <laughs> นี่ครับ เออยกได้ไหมครับโอ้ยกได้โอ้โหหักครับโอ้โหสุดยอดครับ ออกแล้วออกแล้วโอ้หักอีกแล้ว <laughs> โอ้ก้อนใหญ่มากครับ โอ้โห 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 แตกแล้วครับแตกแล้ว น่าจะออกช้าหน่อยนึงครับผมเพราะว่า ทำอย่างดีนะครับผม เลาะได้แล้วครับเลาะได้แล้ว โอ้โห สุดยอดครับสแกพีนะครับสุดยอดเลยครับผม <laughs> นี่ครับผมต้องใช้แรงเยอะครับ <laughs> โอ้โห JCB นะครับผมตัวนี้ครับผม เป็นเครื่อง สามสิบแรงครับตัวนี้ สามสิบห้าแรงนู่ ตัวนี้สามสิบห้าแรงครับผม เออนี่ครับผม
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะถ่ายทอดไปไหน
นี่ครับ อืม อืม ไป โอ้โหเดี๋ยวเรายกได้ไหมครับ โอ้โหยกแล้วครับยกแล้ว ถอยแล้วดำหน่อยถอยแล้วดำให้หน่อย
เอ๊ะอ่า เปิดไฟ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 พื้น ยิงต้องยิงต้องยิงต้อง สวิงแล้วเนี่ย เออรับปานเจ้า เออ
ถอยมาแล้วครับ ดูครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยดูครับ ดู ชัดนะครับผมชัดครับ โอ้ โอ้โห ยอด นี่ อ๋อได้แล้ว ยอดครับ คนขับก็สุดยอดครับขับล้อสุดยอดครับผม ขึ้นแล้วดูก้อนที่สองนะครับผม ก้อนที่สอง ก้อนที่สองเป็นไงครับ ก้อนที่สองเป็นไงครับ แป๊กแป๊กแป๊ก ดูครับมันจะเป็นยังไงครับ โอ้โห โอ้โหฝีมือสุดยอดครับผม สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับผม เที่ยวนี้จะไปอีกเที่ยวหนึ่งนะครับผม ยกขึ้นได้ไหมครับ โอ้อันนี้ก้อนใหญ่มากครับต้องต้องทุบก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับเนี่ย อืม แล้วก็ โอ้โห น่าจะไม่ได้นะ ยกได้ไหมยกได้ไหม ลุ้นด้วยกันครับ น่าจะยากแล้วล่ะตัวเนี้ย นี่ครับ JCB นะครับผม ขึ้นได้ไหมครับ ผมน่าจะหนักเกินนะครับผมก้อนนี้ โอ้โห ผมกีมันเล็กไปครับผม ดูท่าทางนะครับผม น่าจะไม่ผ่าน ก้อนมันใหญ่ อุ้ย โอ้โห ได้แล้ว อืม ดูการทำงานนะครับผม โอ้โห ขึ้นได้ไหมครับ โอ้วิวิกระดกกระดกโอ้โหโอ้ย นี่รอดูครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับผมนี้ครับโอ้โห เกือบแปดนาทีพอดีแล้วครับผม เอาได้ไหมได้ไหมครับ ต้องหมด เออสุดยอดครับ นี่
ตัวให้น่ารักน่ารักหน่อยก้าว
ได้ไหม อะไร โอ้ สุดยอดครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม